2 เซต ไทย ชนะ 25-18 นะครับ ต้องการอีกเซตเดียวก็ จะประเดิม ในการป้องกันแชมป์นะครับ เซตที่ 3 นะครับ ไต้หวันเสิร์ฟไปแล้ว โอ้โหยังสม่ำเสมอครับวันนี้ถาประไพพันธ์ชัยศรี ตบจากหัวเสาด้านขวา เอ้าเปิดไม่ดี under ไปเป็น free ball เลือกเลยครับให้บอลเร็ว ไหลหลังให้ปลื้มจิตครับ เซตนี้ไม่เหมือน2เซตที่ผ่านมาครับ2เซตที่ผ่านมานั้นเสมอ
โอ้โห
1-1 2-2 3-3 นี่เรานำ 3-0 เปลี่ยนหัวหน้าทีมออกครับชางเฉินยิน หมายเลข16เฉินซูยาลงมา หาประภัยพันธ์เสิร์ฟ เสิร์ฟดี ตั้งไหลหลังเหมือนกันรับได้ครับถาประภัยพันธ์ under กลับมาให้ตี บล็อก มาแดนหลังของออดุมาครับติดบล็อก ขึ้นบล็อกได้โดยวนิตู เฉินวันติงเสิร์ฟ1-3 ไต้หวันตามไทย โอ้โห เสิร์ฟหนัก เราเช็คกันดีนะครับปล่อยออก4-1โอ้ยเสิร์ฟเบาคือกะให้ลงข้างหน้าให้รับยากนะครับแต่ว่าไม่พ้นตะข่าย2-4ลีซูยิงเสิร์ฟ ลงครับลง เอสเลย มา ลงบนเส้นครับเราเช็คคิดว่าออกลูกมุดโค้งลงข้างหลังครับยังเสิร์ฟต่อครับลีซูยิง จาก 3-0 เป็น 3-4 โอ้โหออนุมา ตบได้ถนัดถนีเลยไม่เกินครับ 5-3 ไทยนำไต้หวัน under ได้ครับปลื้มจิต บอล3ตีไปหลังก่อน ให้บล็อกโอ้โหบล็อกกัน2คนครับ เป็นหัตถยากับ นุสรานะครับขึ้นบล็อก6-3 ครับ ยอด มาเผลอ เปิดช่องให้หยอดลูกนี้ต้องชมครับ สายตาดีมากครับผู้เล่นไต้หวัน4-6 วันนี้ตูเซิร์ฟ under ให้ตี touch แล้วได้แต้มของทีมไทยครับ 7-4
ไม่ได้เซตนะครับ อิสระเสิร์ฟครับเปิดได้ยากหน่อยครับมาต้องไปที่เฉินวันติงโอ้โหแม่สมองเลยครับจังหวะนี้ต้องชมครับเฉินวันติง ตีข้ามบล็อกไปลงตรง พื้นที่ว่างตรงนั้นเลยครับดูครับคือเซตยากหน่อยครับมาจากแดนหลังครับเนี่ยครับเคาะข้ามมาโอ้โห ไม่ให้หนีครับ5-7นะครับมานุสลาต้อง under กลับมาตีโอนี่ครับแม่ต้องน้องออนครับ8-7ครับ technical timeout ครับจาก technical timeout มาไต้หวันได้แต้มนี้นะครับลูก ขึ้นตีแล้ว touch out ครับ6-8เฉินซูย่าเสิร์ฟนะครับ18 ปีออกครับเสิร์ฟออกไป9-6ครับทีมไทยนำ ลงมาอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับปลื้มจิต หัตถยาเสิร์ฟครับ พลิกตะข่าย ตั้งได้ครับเฉินวันติง นี่ครับ ยังเป็นตัวทำแต้มของไต้หวันอยู่นะครับเฉินวันติง เฉินซีจูยี่จูเสิร์ฟ เผลอครับ โอ้โหไล่มาเหลือเป็น8-9ครับแต้มเดียว เปิด ได้ครับ ฉลับนะครับอัศรพรตีขึ้นเลยครับนี่ ล้นมา ครับ10-8ครับอัชรพรคงยศ สะใจกองเชียร์นะครับชาวไทยนะครับ ที่อยู่ในเทียนจินโอลิมปิกเซ็นเตอร์นะครับ ขึ้นจังหวะ2ต้องชม เจ้าเก่าครับ เฉินวันติงเจ้าเก่า ดูครับโค้งหลังมาให้อยู่นอกสนามเลย
เราตบด้วยซ้ายนี่จะป้องกันยากด้วยนะครับไปอยู่ทางขวา
ครับ มุมเปิดกว้างนะครับเสิร์ฟครับเฉินวันติง รวมจิตมีครับขอครับ <laughs> ขยับตัวไปเลยนะครับ
ต้นเซตจนถึงกลางเซตนี่คู่ขี้แต่ว่าเราจะทิ้งไต้หวันในช่วงปลายๆนะครับ
ครับ เริ่มเข้าสู่ช่วงใกล้ technical timeout ครั้งที่2นะครับ11-9ครับนำ2คะแนน
ดูอัชรพรคงยศนะครับเสิร์ฟ
ฉลับตะข่ายเอาแล้วครับ ข้างหลังครับ ได้ครับ เล่น
โอ้โห
ลูกสมองเลยครับต้องชมครับแม่
นี่2แต้มแล้วนะครับที่เขาได้จากหยอดลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับ
คราวนี้เป็นหัวดิตู
เหลือแต้มเดียวครับ
ลีซูยิงเสิร์ฟ เสิร์ฟดีเข้าแล้วครับ
อ้าว
เสิร์ฟดีมาก
พุ่งแล้วตกเลยนะครับ
ดูว่า3เซต โค้ชออสจะขอเวลานอกหรือเปล่าครับ
ครับนี่
ยังเลยนะครับ
2เซตแรกยังไม่ขอนะครับตอนนี้11เท่าครับ เสิร์ฟดีครับพุ่งมา
ออนุมา อ้าวมีโอกาสนำด้วยนะครับ ไต้หวันเอาเซตฟาวซะแล้ว
อ้าว double นะครับ มีเสียงนกหวีดดังก่อนครับจังหวะเซตครับ <laughs> อาจจะเซต double ครับ เล่น2จังหวะ
12-11หัตถยาเสิร์ฟอู้เสิร์ฟใส่ตัว ห่างเน็ต ตั้งใหม่ครับ เชียนยี่โอ้โห
โอ้โห
เฉินวันติง ตบได้ทุกที่เลยนะครับ
ครับ ทั้งอยู่ข้างหน้าข้างหลัง ลุกจากแดนหลังนะครับดูครับวิ่งมาครับแล้วเทค ตีตรงๆเนี่ยแหละครับใส่ปลื้มจิตเลยครับ12 เท่าครับ สู้ครับไต้หวันพยายามสู้ ยังไงก็ครับ
เหมือนจะล้นแต่ว่านุสรานี่เซตได้ดีมากครับ
ครับ
เหมือนเปิดบอลแรกจะล้นนะครับ
ครับ นุสลาแก้นะครับ
ไม่ยอมให้ไต้หวันได้นำ 13-12 ครับนุสราเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟปักลงไปเลย แต่ว่าเขารับได้เอาครับ under หัตถยา under ให้ตีข้าม แดนหลังครับตีออกไหมเอา touch ครับ เป็น touch out
มีหลีซูหยินเนี่ยนะครับ13 เท่า
มือเซตเสิร์ฟนะครับเสียเชียนยี่ อุ้ยแก้ครับต้องแก้ นำเลยครับไต้หวัน
ล้ำไปแล้วนะครับเมื่อกี้ล้ำเข้าไปในแดนนะครับ14-13 นะครับ มีการปรับกติกาครับในช่วง1 ปีที่ผ่านมา เรื่องของตัดข่ายเรื่องการล้ำแดนนี่ครับแต่ยังได้อยู่ หยอดอีกแล้วครับ เซตนี้หยอดได้ดีนะครับ15-13โอ้เป็นครั้งแรกครับที่ไต้หวันนำทีมไทย2 คะแนน
โค้ชออสเอายังไงดีครับ
ครับ
อีก
เหลืออีก1 แต้มเป็น technical timeout
แต่ว่าถ้าอีกหนึ่งแต้มนั้นเป็นของไต้หวันนะครับ
<laughs> โอ้โหเฉินวันติงครับ ขึ้นไปแล้วเคาะข้ามบล็อก
ยังเสิร์ฟอยู่นะครับเชียนยี่ เอา มาแต่เขาบล็อกได้ ถึง16หรือเปล่านั่นนะครับโอ้โห
นั่นครับ 16-13 ไต้หวันนำ3 คะแนนเป็นครั้งแรกครับ
ชมต่อนะครับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียตอนนี้ทีมไทย ตามอยู่นะครับแต่ว่าตามคะแนนเดียวตามไต้หวัน 15-16 ในเซตที่3
ครับจากที่ ช่วง Technical Timeout ครั้งที่2เนี่ยนะครับตามอยู่3 แต้มนะครับตอนนี้ลดเหลือ1 คะแนน
เราทำให้ โค้ชของไต้หวันลินมิฮุยต้องขอเวลานอกนะครับ
ครับ ที่ขึ้นมานี่เป็น <laughs> ต้องเป็น time out ของไต้หวันนะครับ กราฟิกคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเป็น Technical Time Out Technical Time Out ไปแล้วนะครับ ทีมไทยไล่มาจาก 13-16 เป็น 15-16 ครับไล่มา2คะแนนนะครับเหลือ1ไต้หวันเลยขอเวลานอกเลยนะครับ ออนุมาเสิร์ฟครับ โอ้โห
โอ้โห โดนผิดเหลี่ยมแน่ครับอย่างนี้โอ้โห
ครับ
จะ ลอยขึ้นไปแล้วจะแบบเคาะหรือว่าจะตบแบบพุ่งเลย สองจิตสองใจ17-15เหลือ 16-15ครับ16-17นะครับ16-17เซตนี้แนวโน้มนี่ไต้หวันน่าจะได้มากกว่า18หัตถยาเซิร์ฟ
ครับ
ตั้งโอ้โหตั้งมือเดียว ยังอยู่ครับออนุมา under ให้ ตีไปหลังครับถาประไพพันธ์หลอก รอง under กลับมาได้เอาครับ เซตไปหลังครับ free ball ของไต้หวัน หลอกแล้วตีเรายังเหนียวเอาครับปลื้มจิตเซตให้ถาประไพพันธ์ใส่เต็มเต็ม
ครับเหนียวครับไต้หวันโอ้
แต้มสะใจครับ
สะใจเลยครับ ขึ้นเหนียวครับต้องชมไต้หวันในเซตนี้ครับ คือเขาพลาดไม่ได้แล้วครับ
เสมอแล้วครับ
หยางเมงหัวนะครับลิเบโรลงมา เสิร์ฟดีครับเปิดได้ โอ้นี่บล็อกอยู่แล้วครับขาประไว้พันครับขึ้น
ถ้าจะ หยุดไม่ให้ไต้หวันได้เกิน18คะแนนของเราต้องสุดๆจริงๆครับ ตอนนี้เขาได้17แล้วแล้วเราได้แค่18อยู่นะครับ เซตอีกคนนึงครับหยางยี่เฉินลงมา
หัตถยาเสิร์ฟครับ รับแล้วถลำฉลับบล็อกอ้าวครับได้ปลื้มจิตขอครับ
ให้ข้างหลังโอ้โห
นี่ข้อคนนี้มาแล้วกัปตันกิฟมาแล้วครับ
โอ้โห
<laughs> พักอยู่2เซตครับกัปตัน อยู่ข้างนอกนะครับโผล่เข้ามาตีผ่าบล็อกเลยครับ กัปตันกิฟ เสิร์ฟต่อครับหัตถยา แต้มไหลแล้วนะครับ เซตยากแล้วต้อง under ครับ
แม่เสียดาย
เสียดายเสียดายเสียดาย
คือ กะว่ารับได้แน่ๆแต่ว่าเร่งจังหวะตัวเองไปนิดนึง
ครับ ครับ
ครับได้18ครับไต้หวันแต่ยังตามไทยอยู่ น่าสังเกตที่ทีมจีนนี่แฟนวอลเลย์บอลสูงอายุนี่เยอะนะครับเป็นอัศจรรย์ ของจีนนะครับ อู้ต้องแก้ครับเข้าให้เร็ว
วีรวันนะครับ
ซาวฟาวอีกแล้วครับเซตฟาวไ
อ้าวฟาวฟาว double ครับสองจังหวะนั่นแหละครับผู้ตัดสิน
ม่ใ
ทาเคชิบอกแล้วนะครับ
ช่มือเซตครับแก้ไขแล้วฟาว
ครับ โอ้ เสียแต้มนี้ง่ายไปหน่อยครับไต้หวัน 20-18 อาถาประภัยพันธ์เสิร์ฟ
เสิร์ฟเหมือนมีสปริงเลยนะครับ
เอ้า แม่ไปกักกักกันครับเนี่ยครับมือเซตจะมาเล่นลิเบโร่ก็เลย under เสียแต้มนี้อีกแล้วครับโอ้โห
เวลานอกอีกครั้งหนึ่ง
21-18 ครับทีมไทยนำ3คะแนน
เซตนี้ไต้หวันมีโอกาสขึ้นนำนะครับ
นำถึง3คะแนนนะครับในเทคนิคทำเอาครั้งที่2แต่ทีมไทยก็ไล่มาจนเท่าและแซง ผลนัดนี้ถ้าไต้หวันเข้ารอบจัดอันดับ ก็ ในรอบจัดอันดับก็ถือว่าเขาแพ้ทีมไทยไปด้วยถ้าแพ้นะครับนับผลเลยนะฮะ
นับผล นับ คือยกไปด้วยนะครับเนี่ย
ซึ่งคาดกันว่าไต้หวันก็น่าจะตามทีมไทยเข้าไปนะครับเข้ารอบ
เพราะ
แต่
ฝีมือของไต้หวันนี่เหนือกว่าฮ่องกงแล้วก็ศรีลังกาแน่นอน
ครับไต้หวันอยากจะได้เซตนะครับตอนนี้อยากจะขอแบ่งเซตจากทีมไทยไม่อยากแพ้ 3-0 นะครับ
เสิร์ฟครับถาประไพพันธ์
เปิดเอ้านี่แหละครับนี่แหละครับแม่แต่ว่าเฉินวันติงก็ยังแก้ได้ครับ มือเซตไม่ได้ทำงานครับลิเบโร่ของไต้หวันดูครับมาต้องมากอดกันใหญ่
วันนาก็พุ่งทันนะครับแต่ว่าไม่มีใครมาช่วยมารอง
โอ้ครับ ได้เฉินวันติงเลยครับ
แล้วนี่เป็นเซตที่ไต้หวันได้คะแนนมากที่สุดนะครับวันนี้
ครับครับลงไปเสิร์ฟครับเฉินวันติง นี
หลอกโอ้โห่
ครับ
เหมือนลอยตัวไปหลอกจังหวะหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วตัวหล่นลงมาแล้วก็เซตแล้วก็มีคนกระโดดหลอกอีกด้วย หลอกกันหลายชั้นครับ มือเซตลงมานะครับเสียเฉียนยี่
วิรวันเสิร์ฟครับ 22-19 หัวเสา ออกลบตะโกนกันใหญ่ครับว่า
โอ้โหหลบ โอ้โห โดนป่ะครับ มาไม่โดน
โค้ชออสโบกมือไม่ออก
ผู้ตัดสินทาเกชิ ซึกาโมโตะนะครับญี่ปุ่น
ครับ 23-19 ครับ ออนบอกอีก2คะแนน เฉินวันติงครับถาประภัยพันธ์ under มาเอ้าแย่งกันจะเยอะเกือบนะครับแม่วันนา เล่นจังหวะ2ครับโอ้โหยังได้อยู่เรายังไวอยู่นี่ครับ
เราไว นี่ รับได้อีกเอาครับ ปล่อยครับวิลาวันขอเซตเองห่างไปหน่อย เอาครับไต้หวันก็เหนียวขึ้นบล็อกโอ้โห
บล็อกครับเจอนุสลากับปลื้มจิตครับจับคู่กันบล็อก
set point และ match point แล้วครับ
24-19 ไต้หวันได้เพิ่มมา1คะแนนครับจาก2เซตที่ผ่านมา
ยังอยู่ครับเราได้บุกด้วย match point ครั้งแรกได้เลยหรือเปล่า ยังอยู่ไม่วิ่งมาตั้งแก้ไข เอาครับได้จบที่ใคร
จบที่ปลื้มจิตครับ2เซตเซตที่แล้วปลื้มจิตก็เป็นคนตบปิดเซตนะฮะ
ปลื้มจิต
เซต ที่ก็เป็นปลื้มจิตอีกนะครับ 25-19 ประเดิมแมตช์แรกครับในเส้นทางของการป้องกันแชมป์เอเชียของทีมไทย
ก็
ชนะไต้หวันไป 3-0 เซต
ครับ โดยเซตนี้ก็มีตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับให้ไต้หวันนำแล้วก็ได้คะแนนมากกว่า2เซตที่ผ่านมาครับ3เซตครับเราชนะไต้หวัน
ครับ
25-18 25-18 แล้วก็ 25-19 พักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมช่วงท้ายของการถ่ายทอดสดครับ